สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับป้าแป๋วอีกแล้วนะคะโอ้ยหนาว วันนี้ป้าแป๋วมีเมนูนะคะ ไส้หมูย่างนะคะ แล้วก็เมนู 30 กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้วนั่นเองค่ะ เป็นเครื่องในวัวนะคะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะมาทำเมนูแบบคนญี่ปุ่นกินกันค่ะ เขากิน 30 กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้วกันแบบไหนนะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะมาทำให้ดูค่ะไปค่ะเราไปหมักไส้แล้วก็ไปย่างกันค่ะ นี่ค่ะ จากที่เราไปร้านเนื้อเมื่อกี้นี้น้องป้าแป๋วก็ได้ 30 กีบนะคะ หรือว่าผ้าขี้ริ้วเนาะ นี่ค่ะสดๆ ที่ญี่ปุ่นเขาขายนะคะ กิโลละ 1,326 เยนนะคะป้าแป๋วซื้อมากิโลนึง นี่ค่ะ 4 ถุงเนี่ยกิโลนึง ปอดนะคะป้าแป๋วชอบกินปอดต้มจืดปอด <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เขาขายอยู่ที่กิโลละ570 เยนนะคะ โอ้ยครึ่งกิโลค่ะ นี่ครึ่งกิโล570 เยน อันนี้ไส้นะคะ ก็กิโลละ1,080 เยนค่ะ กิโลนึง นั่นค่ะ ใส่น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ขยำเลยนะคะ นี่ค่ะ ป้าแป๋วจะทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วเรามาล้างกันค่ะ ล้างได้หลายน้ำเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาล้างค่ะ รอบที่2 ขยำเกลืออีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ล้างจนไส้นี่นะคะ ไม่มีเมือกเลยค่ะ ลื่น หลังจากล้างเสร็จนะคะ เราก็เอาไส้หมูลงมาต้มค่ะ ใส่เกลือด้วยค่ะ ต้มไปให้สุกเลยนะคะ เครื่องที่จะหมักไส้หมูวันนี้นะคะ ก็มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสนิดหน่อยแล้วแต่ชอบนะคะ เกลือ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ เม็ดผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ สาเกค่ะ เป็นสาเกสำหรับทำอาหารนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ไอ้นี่เป็นสูตรของป้าแป๋วเอง ป้าแป๋วจะใส่นะคะ มาหมักไส้กันค่ะ ซีอิ๊วขาว ผงชูรส เกลือ น้ำมันหอย สาเกสำหรับทำอาหารนะคะ ก็ใส่สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนี่ค่ะ รากผักชีเม็ดผักชีที่เราตำนะคะ เราก็ใส่ไปเลย น้ำตาลปี๊บ ใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปนิดนึง เพื่อสร้างสีสันนะคะ รสชาตินะคะก็ตามเราชอบเลยค่ะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงเอาเลยค่ะ ชิมชิมแตะแตะชิมดูนะคะ เนี่ยหมักไว้ได้แล้วค่ะ เราจะมาทำแจ่วมะขามนะคะ กินกับไส้ย่างนะคะ วัตถุดิบก็มีพริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะ มะนาวหรือเลมอนก็ได้นะคะ ผงชูรสนิดหน่อยแล้วแต่ชอบ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เราก็ชิมรสชาติที่เราชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มากค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ผงชูรส บีบมะนาวนิดหน่อยค่ะ ชิมรสชาติดูค่ะ พอเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย อร่อยแล้วค่ะ ใส่หอมหั่นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 30 กีบของเรานะคะ เราซื้อมาเราก็มาล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ30 กีบหรือว่าผ้าขี้ริ้วนี่นะคะ เป็นเครื่องในวัวนะคะเขาก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ เราก็ล้างออกค่ะ ญี่ปุ่นเขาล้างสะอาดดีนะคะเข้ามาขายเนี่ย นี่ค่ะก็จะเป็นกีบๆเป็นชั้นๆอยู่อย่างนี้ น้ำดำ ล้างไปสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะ แล้วป้าแป๋วก็จะแช่น้ำไว้นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาที 10-20 นาทีนะคะ เราจะมาทำซอสสำหรับกินแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ มีน้ำตาลค่ะ มิโซะ มิโซะนี่ก็คือถั่วเหลืองหมักสำหรับทำซุปมิโซะนะคะ เราก็สามารถเอามาทำอาหารได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ โคชูจังนะคะ เป็นซอสเผ็ดของเกาหลีค่ะ มิริน มิรินนี่ก็คือเหล้าหวานสำหรับทำอาหารนะคะ มิโซะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ มิริน1ช้อนโต๊ะ น้ำส้ม1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลก็1ช้อนโต๊ะค่ะ โคชูจังนะคะ ก็1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เป็นซอสเผ็ดเกาหลีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รสชาติเขาจะออกเค็มนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง หวานนิดนึง แล้วก็เผ็ดปลาแรมของโคชูจังนะคะ เป็นซอสเผ็ดของเกาหลีค่ะ เขาก็จะเผ็ดปลาแรมหวานปลาแรมเปรี้ยวปลาแรมนะคะ พอดีเลยค่ะ ป้าแป๋วจะทำเป็นแจ่วขมอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ กินกับ30 กีบนะคะ ก็มีพริกป่นข้าวคั่วนะคะ น้ำปลาดี ดีนี่เป็นดีแท้นะคะ ป้าแป๋วต้มเองค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ คั่ว พริกป่น ผงชูรส น้ำปลา ดีค่ะ โอ้ดีนี่ขมมากเลยนะคะป้าแป๋วต้มเองเลยค่ะ เป็นดีแท้เลย นี่ ขมดากเด้าเลยนี่ <laughs> นี่ค่ะ ก็ชิมรสชาติดู ขมดากเด้าเลย ใส่ใบมะกรูดหน่อยค่ะ จะได้หอมๆ คนญี่ปุ่นนะคะเขาจะกิน30กีบนะคะแบบลวกแล้วก็แบบดิบค่ะแล้วแต่ใครชอบค่ะบางคนชอบกินดิบเขาก็จะกินดิบเลยนะคะบางคนชอบกินลวกเขาก็จะลวกค่ะแต่โอจังนะคะจะกินแบบลวกค่ะลวกแบบไม่นานค่ะ งาค่ะ หอมหั่นนะคะ ค่ะอิตาดากิมา
いただきます。
เซมใหม่
千枚。
คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเซมใหม่นะคะเราจะชิมไส้ก่อนนะคะ
よし。はい。千枚いただきます。
ไส้ย่างนี่นะคะโอจังไม่เคยกินค่ะคนญี่ปุ่นนะคะเขาจะกินไส้นี่นะคะเขาจะเอามาต้มค่ะโอจังไม่เคยกินย่างแบบนี้เลยนะคะครั้งแรก
อร่อยอร่อย
อร่อย
ครับ
มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ แซ่บ ชอบเส้นไม่รู้จัง โอจังกินไส้ย่างครั้งแรกนะคะเดี๋ยวป้าเป๋วจะให้กินดูสงสัยจะเคี้ยวไม่ออกแน่ๆเลยค่ะโอสโกชิคาไรโอจัง
はい。はい。
ดู コメントいいよ何を言うて
ゴムか。食べなくしてゴムか。
โอ้จังบอกเหมือนเคี้ยวยางเลย โอ้จังบอกเหมือนเคี้ยวยางเลย
汗でさ、カラカラ。ペッペ。汗で汗は汗なんだ、単語で汗。
เหงื่อ
うん。ふが。ふが。
เผ็ด
ペッペ。
อันนี้ป้าแป๋วจะจุนะคะแจ่วขม
これね、 <clears throat> もっと薄くカットカットして、で、あれ食べれば美味しいと思う。
แซ่บ โห
うん。
จังบอกว่า
薄くな、薄くな。
ตัดบางๆให้หน่อย
おおいと。 <laughs> タレをつけんとダメですよね。うん。
อ้าวสู้ๆ
は <laughs> と、タレはどれだこれか。
こっち。辛いよ、辛い。
これは。
これ違う。うん。
うん。
うん。ข้าวเหนียววะもちごめん。
うん。
いいよ。
辛いやっぱ。あ、ね、これでいい。これ合う。
うん。
うん。うん。だ、辛い。ペペ。
โอ้ยมีแต่เผ็ดเผ็ดทั้งนั้นเลย
辛い。ティー、ティー。
ผักนะคะก็มีใบชะพูมีหอมผักสลัด
なんかこうっていうの
กินกับใบชะพูอร่อยนะคะโอ้เผ็ด
うわ、
ห่อใบชะพู
辛い。ペペ。辛い。
ป้าแป๋วชอบกินพาสลี
これ豪快ね。いくよ。うはい。うん。辛い。
ร้อนร้อนทั้งเผ็ด
ペペ。オッケー。オッケー。
จริงๆแล้วนะคะป้าแป๋วจะไปย่างเตาถ่านป้าแป๋วชอบกินแบบเตาถ่านค่ะแต่วันนี้ลมแรงอันตรายค่ะโอ้ยเผ็ด
なんだ
เผ็ดค่ะ กินแบบญี่ปุ่นมั่ง ผักชี
うん。あ、
ผักชี
パクチー。うん。このパクチーじゃないかダメよ。
จืดแซ่บ
結構来るな。 <laughs> パクチー。うん。これ美味しい。え、どこ行った？ <laughs> これね、パクチーだからダメよ。うん。うん、ダメだ。少し。殺し。
うん。もっとごめん。
だ。うん。うん。うん。
うん。เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย ต้องจับต้องจับกันแบบ
これはここにこう来ないダメだよ。パクチー。これ本当パクチーよ。
อร่อยมากเลยค่ะ กินกับแจ่วขมบ้านเราอ่ะ
これ結構濃いよ。 <laughs> อร่อย。これね。
ผักชี
パクチー食べてんよ。美味しいんだもん。この格好なきゃダメよ。これほんとパクチー。
นี่ค่ะ
あ、パクチー。はい。
ขม ขมอร่อย
うん。うん。うん。マイク邪魔だ。ちょっと。
ข้าวเหนียว
取れん。うん。うん。
โอเค
あ、これ。
ข้าวเหนียว。
うん。
ข้าวเหนียว เขากินผ้าขี้ริ้ว โอ้ยเผ็ด
うん。うん。パクチー美味しい。 <coughs> ね、俺はパクチーこんなに食べるの珍しいでしょ。これ美味しいもん、これ。これパクチー。この子はこれダメ。
อืม
ふん。
เผ็ดทั้งอร่อย
これまたパクチー。美味しい美味しい。うん。
โอ้ยอยากกินผักชี โอ้ยจังกินไส้ย่าง
อร่อยครับ
กินไส้ย่างกับข้าวเหนียว
うん。うんうん。これなんだ。これもいいや、無理か。これな。
ข้าวกินไหม
パクチーが一番いい。 <laughs> な、珍しいでしょ。パクチー美味しいもん。
โอ้ยจังชอบกินผักชี
美味しい美味しい。こんながパクチーよ。結構来るよ。これね、美味しいんだ。これめったにこんなに食べないじゃん。美味しいね。
อืม
千枚。
อืม
うん。
สะระแหน่ อืมเผ็ด
ペッペ <laughs> ちょっとこれ、まあ火ついてから消すだ。もう炭になっちゃう。
くっついてる。本当に。
เผ็ด
言ったし辛い。これ美味しいよ。うん。あ、パッ食べた。パクチー。
เส้นใหม่
一枚でも千枚。 <laughs> そう、ちゃんとタイムで訳してくださいよ。ね、お話。
โอ้ย
うん。あるある。うん。こう食べられるんですか？
うん。
はい。美味しい。うん。うん。ちょっと硬いですね。 <laughs> 猫。うん。うん。あるある。うん。また。
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
これ猫だけね、また別に食べる。
うん。
猫、パクチー猫硬いんだもん。でも美味しい、ある。
うん。
ああ。
うん。จุผ้าขี้ริ้วนี่อร่อยมากเลยค่ะวันนี้สะใจมากเลย
でかっ。で。これこっちの食べてないですよ。あれ？こっちだっか。あ、パクチーある。あ。
ป้าแป๋วมีผัดหมี่ซั่วด้วยค่ะป้าแป๋วชอบกินนะคะซื้อมาผัดกินบ่อยมากเลย
มีซัว
หมี่ซั่ว หมี่ซั่ว
うん。มีซัวいいです。そうでしょ。
โอ้ยไก่ไป
うん。
อิ่มโอเคนะคะวันนี้ป้าแป๋วก็มาจุ30กีบนะคะให้ดูนะคะแล้วก็30กีบนะคะกินแบบสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ไส้ตันย่างค่ะ <laughs> ข้าวเหนียวด้วย อร่อยมากค่ะเจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
バイバイ。